หม้อเดือด เสนอเมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกจ้า หม้อเดือดแล้ว ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ป๊าด พี่น้อง หม้อเดือดบ่เห็นเลย กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกจ้ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้เลยสักพักหนึ่งแหละ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป ปลาดุกนา ปลาดุกนากับปลาดุกเลี้ยงราคาต่างกันเนาะจ้ะพี่น้อง ราคาบ่คือกัน อันนี้เตรียมเครื่องสิใส่แหละ มีหอมแดง พริก ผงชูรส น้ำปลาแดก แล้วก็รสดีใส่ เอามาใส่ในถ้วยเดียวกันเลย อันนี้ก็จะผักนางตู่จ้ะพี่น้อง ผักนางตู่กับต้นหอม เอาใส่ นี่ เดี๋ยวเอาเครื่องลงไปใส่ก่อน กล้องกะ กล้องหลังอยากมัวมัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่อยากคนปานใด เพราะว่าเพิ่งเอาปลาลง ใส่เครื่องแล้วก็สิปาไว้นี่ก่อน นี่ เดี๋ยวค่อยมาคนกัน เบิ่งต้นอันนี้จะแม่นงามคักพี่น้อง ต้นอีหยังก็ลืมชื่อไปแล้วแหละ เพิ่นแตกออกงามงาม ต้นไม้ประหลาดนี่แหละจ้ะ แต่จำชื่อบ่ได้ นี่ ตอนนั้นเคยถ่ายคลิปให้นั่นดงอยู่ ตอนนี้ใหญ่หมดแล้วนะ ใหญ่หมดแล้ว ดนทางเข้าบ้านเลยบ้านนี้ โอ้ย เครื่องปลูก บ่มีดินกว้างๆ ปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่หน้าบ้าน อันนี้ต้นมะนาวจ้ะ นี่ ผักโหระพาที่เก็บกินทุกมื้อ นี่ พอได้เก็บกินอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้ส้มเฮา เดือดฟดออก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 เลยจ้ะ หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองเด้อนี่ ขาวขาว นี่นะ ปลากะสุกแล้วล่ะ นี่ ปลาดุกตัวหนึ่งจ้ะ ปลาดุกนามันก็สินัวนี่ เดี๋ยวมาใส่อันนี้ ผักนางตู่ลงไปจ้ะ ใส่ผักนางตู่กับต้นหอมลงไปเลย ข้าวเช้า หอมบ่จ้า มาเด้อกินข้าวนำกันสดฮ้อนๆ ใส่ผักนางตู่ลงไปเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ตอนปลา เดี๋ยวโซ่ก่อน โซ่ก่อน จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้าพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า